โกโจหลุดไปผิดเรื่อง เจอกับไซตามะไอเซนลูฟี่ งานนี้เดือดแน่ ใครจะรอดใครจะร่วง
ไปเอาตัวฟุชิกิโร่กลับมากันเถอะ
กลับมาหาพ่อเร็ว เมกุมิ
น่ะ
กูไม่คืนลูกมึงหรอก เมกุมิเป็นของกูแล้ว
กูจะฆ่ามึงสุคุนะ
สวยละแม่งเก่งซะงั้น
กูไม่น่าเชื่อมึงเลยว่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องยังไม่จบแค่นี้ ได้เวลาใช้แผนสลับร่างกับศพของโกโจแล้วล่ะ สุคุนะมันโหดเกินไป กูกลับมาล้างแค้นมึงแล้วสุคุนะ ได้เวลาตายของมึงแล้ว
คุค่าไอฟีทั่วนั้นพายลูทำไมมันฟังอยู่ที่นี่
ในนี้มันข้างในสมองของโกโจเซนเซงั้นเหรอ เซนเซ โกโจเซนเซ
อ้าวยูตาแกมาทำอะไรในตัวฉันเนี่ยทำไมแกถึงมาอยู่ในร่างฉันได้ล่ะ อย่าบอกว่านายเป็นเกย์ถ้ามีเรื่องอะไรบอกจานได้นะ
เซนเซนี่มันไม่ใช่เวลาจะมาเล่นแล้วนะ เรากำลังสู้กับไอ้คำสาปที่ฆ่าเซนเซไป ยังจำได้ไหม ชื่อของมันอะสุคุนะอะ
อ๋อ ข้าจำได้ดีไอ้เวรที่ตัดครึ่งข้าเป็นคีแคทน่ะเหรอ ข้าจะล้างแค้นแน่นอน แต่ก่อนอื่นเซนเซมีคำถามหนึ่งจะถามนายเลยยูตะ นายเห็นช้างน้อยของฉันหรือยัง
โอ๊ยพอแล้วกูไม่สู้แล้วไอ้เชี่ยกูออกแล้วไปละ ต่อไปนี้คือจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่
ใครเห็นช้างน้อยฉันบ้าง เอ๊ะ ที่นี่แหละ ใช่แน่เลย ที่ที่ยูตาซ่อนช้างน้อยของฉันไว้แน่ๆ ยายเห็นช้างน้อยหล่นแถวนี้บ้างไหมอ่ะ
ฉันจะให้ดูดนมน้อมส่งช้างน้อยของแกมา
ยายครับ ผมไม่มีช้างน้อยไอยูตามันเอาไปซ่อน
ไม่งั้นก็ส่งลูกบองแปงของแกมา
ไม่ได้ ถ้าไม่มีลูกป๋องแปงผมก็ใช้พลังสายเวทไม่ได้นะยาย
ไม่ยอมให้ดีๆใช่ไหม
ครั้งแรกกันเลยที่ถูกขโมยลูกปองแปงเนี่ย
อ้ายเท่จังเลยชื่ออะไรเหรอคะจีบได้ไหมอ่ะ
ฉันรู้วิธีเอามันคืนมา
เอาช้างน้อยของฉันคืนมา
เอาลูกปองแปงของฉันคืนมา คิดว่าโกโจจะหาแค่ช้างน้อยเหรอ รอจนกว่าคุณจะได้เห็นว่าเขาทำอะไรต่อไป
นี่ยายเปียก เห็นลูกผมแปลงบ้างไหมอะลูกกลมๆอะ
อันนี้มันใครวะเนี่ยแต่งตัวตลกเป็นบ้าเลย ไม่รู้ไม่เคยเห็นเว้ย
แต่ถ้าทางเหมือนแกจะรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนนะขายออกมาซะแต่ฉันจะไว้ชีวิตแก โอ้ยพลังไสยเวทของยายนี่แรงเป็นบ้าเลยต้องใช้ท่าไม้ตายละกลางอาณาเขต นั่นมันวิ่งวิ่งอย่างนี้ ลูกป่องแปงแน่นอน อ่ะลูกป่องแปงไปค่ะ
นี่มันไซตามะ แล้วโกโจจะทำยังไงต่อในโลกนี้อ่ะ
ไปเลย บาคุฟุน ฉันเลือกนาย
ออกมาซะซาโตรุจัดการมันซะ
เฮ้ยไม่ได้สูดอากาศข้างนอกมานานแค่ไหนแล้วเนี่ยคิดถึงเป็นบ้าเลยเฮ้ข้างหลังนั่นมันไอเคนจากคุกไอเวรตะไลที่ขังฉันไว้ในคุกแดนนรก
<laughs> ถ้าแกไม่ยอมสู้ฉันจะส่งแกกลับเข้าไปในคุกนรกนะ
ชิ คดีข้ายอมก็ได้วะ ไม่มีทางเลือกจริงๆล่ะ เจ้าคุกนั่นก็พร้อมที่จะขังฉันไว้ทุกเมื่อ
บาคุฟุนใช้ท่าหลงเสน่ห์
นี่พ่อหนุ่มหัวขาว เธอหล่อจังอะไปบ้านฉันไหมเดี๋ยวฉันจะพาไปดูของดีอะเฮีย
ไม่นะ ฉันชนะเจ้านี่ไม่ได้หรอกต้องกลับไปที่คุกนรกเพื่อความปลอดภัย เคจาคุ เคจาคุเจ้าคาสาตัวนี้มันอันตรายเกินไป ฉันชนะมันไม่ได้หรอกส่งฉันกลับไปในคุกนรกเดี๋ยวนี้ ไม่ได้
แต่เดี๋ยวก่อน คุณคิดว่าโกโจจะยอมแพ้ง่ายๆเหรอ
ไปเลยวันพีชช่วยกำจัดเจ้านั่นที มันฆ่าพี่ชายของฉัน พลังของมันคือแมกมา
นักสาปแช่งที่ใช้ไสยเวทแมกมางั้นเหรอ ได้เลย ฉันจะตอบแทนที่นายช่วยฉันออกมาจากคุกนรกแล้วกันนะ แมกมาก็ต้องสู้กับแมกมา ไม่ต้องห่วงไปนะ ยังไงเราก็ชนะ เพราะว่าอะไรน่ะเหรอ เพราะว่าผมน่ะ แข็งแกร่งที่สุดยังไงล่ะ
ดูนั่นสิ มันมาแล้ว
คิดว่าทุกอย่างจบแล้วเหรอ รอจนกว่าคุณจะได้เห็นจุดจบที่แท้จริงของโกโจ ซาโตรุ
นี่ฉันหลุดมาที่ไหนเองแล้วล่ะเนี่ย
มาแล้วสินะยูฮาบัก วิธีทำลายที่ 99 กริลเทนนิส
กระจอก เอานี่ไปกินซะ ไอ้น้ำสาบแช่ง
วิธีทำลายที่ 90 คือโรย ไอเวนนี่ ข้าจะขังแกให้อยู่ในคุกตลอดชีวิตเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรของมันวะเฮ้ย ไม่ ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้ไปเอาคุกอีกแล้ว ไม่ เจ้าได้เมื่อไหร่ฉันจะฆ่าแก ไอ้เชี่ยนี่